เราจะมาไปเที่ยวที่ไม่รู้เราจะไปอยู่ไหนไม่รู้ เขามา3 ชั่วโมงอ่ะมาดูแค่นี้เอง
แค่นั้นเลยจริงๆ ใหญ่มาก อันนี้บอกให้เอาตัวเล็กแล้วนะ
มากเลย ชิลีนะชิลีไม่ทำหมอไม่บอกเหรอ ไอ้มาสูงสูงเมื่อสูงก็ไม่ต้องมักใช่ไหม
ถ้าจะมัดต้องมัดให้สูงสูง ถ้ามัดไม่สูงไม่ต้องมัดหรอก
ใช่
พ่อจะมีปัญหากับผมมัดของแม่ตลอด
โอเค good
สูงแบบ อย่างนี้ได้ วันนี้เราจะ ไปทัวร์
พาอยู่ไป
เขาบอกว่าจะพาเราไป3ที่ เราแบบว่าใช้วิธีง่ายมากก็คือถาม concierge ที่โรงแรม แล้วก็ให้เขาหาให้เรา
ใช่
นี่เขาก็
คนละประมาณ4,000 บาทมั้ง
คนละ90 กว่าปอนด์
ไปไหนบ้าง
เราจะต้องไปเช็คอินที่ Victoria Station 8 โมงเช้า ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 15 ละ <laughs> เดี๋ยวเราจะ have a quick lunch about 15 minutes and ออกจากโรงแรมประมาณ 7 โมงครึ่งเพื่อให้ไปถึง Victoria Station ตอน 8 โมง อ๋อ แต่ departure เขา 8 โมงครึ่ง
รถไฟเรา3 โมง
ใช่ ตอนนี้ประมาณเที่ยง ปรากฏเอาตั๋วไปให้เขาดู <laughs> ตั๋วอยู่มันตั้งแต่แบบ บ่ายโมงแล้วนี่ Windsor Castle, Oxford and Stonehenge Tour with free lunch มี free lunch pack ด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะที่แรกที่ไหนอะ
Castle อะไรไม่รู้ เราจะมาไปเที่ยวที่ไม่รู้เราจะไปอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> งงมากกว่านั้นไปญี่ปุ่นก็ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่ Windsor Castle เราไปดูข้างในของปราสาทกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ไงเราเข้ามาใกล้ปราสาทแล้ว เหมือนในนิทานจริงๆด้วยอยู่เพราะว่าข้างล่างปราสาทอะไอ้ตรงที่เป็นเนินเขาอะ
สวยมาก
มันมีดอกไม้เล็กๆอยู่ ตะกี้นะคะได้เข้าไปใน
Castle โอ้ยสวยมาก
castle แล้วที่เป็นแบบว่า อะไรนะ Mary อะไรนะอยู่ Prince Mary Princess อะไรอะ Mary Dollhouse อะ
ก็เป็น King's Castle อ่ะ
แต่คือข้างในมันก็เป็นเหมือนแบบ เป็นทุกห้องของ King กับ Queen เนาะ ห้องแบบโอ้โหโต๊ะกินข้าว ห้องวาดรูป ห้องนู่นห้องนี่เฮ้ย I ดูแล้ว I อยากเป็น princess ขึ้นมาทันทีเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่ถ้าใครมาอังกฤษเราต้องมาดูใช่ไหม
ใช่
คือ การ์ดของเขานะคะเท่มากเลย แล้วเวลาเขาแบบยืนเฝ้าอ่ะเขาจะต้องไม่ยิ้มไม่กระดุกกระดิกใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่
กระพริบตาได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เหรอ
ใช่ มาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขากำลังจะเปลี่ยนการ์ดแล้วเปลี่ยนรอบกันอ่ะอ่ะเร็วๆรีบไปดู เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เร็ว มาทางนี้เข้าไปข้างใน เฮ้ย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  อืมแค่นี้เอง
เขาทำอะไรกันนะเขาดูแบบสำรวจรอบตัวเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะดูดิ
อ๋อใช่เขามีอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
ไม่แล้วเขาก็สัมภาษณ์ด้วยนะถามแบบถามเป็นรายคนว่า อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินดูรอบตัวเหมือนแบบเหมือนเมื่อก่อนคุณครูฝ่ายปกครองแบบตรวจเล็บตรวจผมตรวจเครื่องแต่งกายเราอะไรประมาณนั้นอะ
อ๋อ
เวลาพอดีมากเลยออกมาจาก castle ก็ได้ดู เด็กๆมีความอินมาก เด็กน่าจะเท่าประมาณแบบชิต้า
อุ้ยมิสเตอร์บีน Hello Mr. Bean How you doing? Oh, you see?
Oh, miss you so much. <laughs>
อ่ะไปบอกเขาดิ
Let's get you your marshmallow lollipop. We'll see how we go.
Would you mind like take a photo with you?
Charlie, can this lady have a little picture with you?
No. <laughs>
โซเชียลเด็กน่ารักมากชุดเขาซื้อที่ไหน
เขาบอก no
ตอนนี้เราจะมาหาซื้อชุดเขาเนี่ย
เราอันนี้ป่ะป่ะมา เลย
The Kids Costume ร้านนี้เหรอ
ดีถามเขาดิจริงๆเขาน่ารู้นะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของจริงนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เขาบอกว่ามันมีมาแล้วแบบ 4,500 ปีมาแล้วอะ
แล้วใครมาทำอันเนี้ย
เมื่อก่อนโลกเราอาจจะเป็นดาวที่มี สัตว์ตัวใหญ่ๆ ใหญ่มากๆกว่าไดโนเสาร์อยู่ก็ได้ ที่สามารถ move หินพวกนี้ได้
ฮะ
ถึงแล้ว Stonehenge ต้องเดินเข้าไปอีก แล้วระหว่างทางที่เราแบบ มาเราก็คิดแล้วว่าคิดถูกแล้วที่เราไม่ขับรถมากันเอง <laughs> ถ้าขับรถมากันเองเราต้อง เซ็งแน่ๆเลยเพราะว่ามันไกลเหมือนกันนะ ไม่รู้เมื่อก่อนมันเป็นยังไงแล้วนอกจากมนุษย์โลกเราอ่ะ ไอคิดว่ามันต้องมีพวก มนุษย์ต่างดาวหรือ
ET เหรอ
อะไร something like that
เอเลี่ยน
in this universe แน่นอน
ทำไมไม่ถามแพทย์เนี่ย ทำพาก็รู้นะ
แพพวกนี้ก็เพิ่งมาอยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่ก่อน Stonehenge ซะหน่อย
เรามา3 ชั่วโมงอ่ะมาดูแค่นี้เอง
แค่นั้นเลยจริงๆ
ฮะ
Yes
งงมากเลยอ่ะ
เข้าใจถูกต้องละ
ฮะ
ไม่งงหรอกเขาก็ประมาณนี้แหละ
ก็ไม่ให้เข้าไว้ถ่ายก็ไม่ได้
เข้าไปเดี๋ยวอยู่ก็โดนหินทับหรอก ตะกี้ก็ออกมาเจอช็อปนะคะได้ของฝากลูกด้วย นี่หนังสือ2เล่มดีมากเลยอ่ะอันนี้แบบเป็น pop up Stonehenge ด้วย เห็นไหม เด็กๆต้องตื่นเต้นแน่ๆเลย เดี๋ยวซื้อไปฝากลูกๆกันนะคะอันนี้เป็นนิทานเดี๋ยวจะเล่าเรื่อง Stonehenge ให้ลูกฟังนะคะ ดีเลยเดี๋ยวกำลังขึ้นบัสแล้วก็ไปต่ออีกที่หนึ่งค่ะเรายังจะได้ไปเที่ยวกันอีกที่หนึ่งนะ นี่ที่สุดท้ายที่เรามาก็คือ ออกฟอร์ดคือเข้ามาตะกี้เขาพาไปเดินดูห้องสมุดเดินดูแบบความเป็นออกฟอร์ดอ่ะมันเหมาะกับการเรียนเนาะอยู่ว่าปะ
ใช่
เพิ่งรู้ว่า University of Oxford เนี่ยมันจะมีมหาลัยอยู่ทั้งหมด38 college 38 อันเนี่ยรวมกันเป็นออกฟอร์ดตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ย เขาบอกว่าแบบสร้างขึ้นมาเหมือนเป็นแบบ อนุสาวรีย์ของการที่แบบเขาฆ่าคนเยอะมากที่มันมีเรื่องอุ้ย ที่มันมีBloody of Mary อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบสร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้นมาแล้ว ก็เด็กๆนักศึกษาอะไรเงี้ยก็จะมานั่งชิลกันเนาะ นั่งอ่านหนังสือบ้างหรือว่าแบบมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็รอจะกลับแล้ว
นะ
กลับไปวันนี้จะไปกิน
แคบ
crab เหรอ
มากินข้าวกันนะ
โอเค
See you บ๊ายบาย
ถึงแล้วนะคะร้านอาหารที่เราจะมากินในคืนนี้
ชื่อร้าน
Beats
Beach
แต่ว่าเราจองโต๊ะไว้สองทุ่มครึ่งตอนนี้ทุ่มครึ่งอยู่เลย Alaska King Crab เราจะกินหมดไหม ประเด็น ใหญ่มาก
crazy มากเลย
อันนี้บอกให้เอาตัวเล็กแล้วนะ <laughs> ไหวไหมคะสองคนเราต้องสู้นะ
ราชินีกินแหลกที่เคยเอาชนะผู้ชายมาแล้ว และบุรุษผู้หนึ่งผู้เกิดมาเพื่อทำลายทุกสถิติ การแข่งขันอันดุเดือดได้เริ่มต้นขึ้น
15 นาทีกินอันเนี้ยหมดแล้วตั้งตัวเลยนะ
15 เองเหรอ
ใช่ โอเคนะโอเคเสร็จแล้วนะ bye bye ก่อน
บาย
เป็นยังไงบ้าง
อิ่มอร่อย
The Beast อร่อยมาก
มากนะ
Walking around London in the midnight.
ยัง 4 ทุ่มอยู่
Yes. ไทยมันตี 5แล้วมั้ง ตอนนี้รู้สึกง่วงนอนมากเลย
บ๊ายบาย